ปรับพลังงานไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะคะ ใครมีข่าวดีที่เลื่อนมิติไปสู่มิติที่ห้าแล้วบ้างก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์นะคะ แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ ในคอมเมนต์แต่ละสื่อโซเชียลที่ครูลงคลิปวิดีโอไปนะคะ เพราะว่า ตอนนี้พลังงานทุกอย่างนะคะ คือปัจจัยภายนอกในการที่จะทำให้เราแบบตื่นรู้ได้นะคะ แล้วก็ทำให้เราปรับโครงสร้างร่างกายนะคะ ปรับ ดี เอ็น เอ เปิดการใช้งาน ดี เอ็น เอ เปิดต่อมไพเนียลนะคะ เปิดตาที่สามเชื่อมต่อกับพลังงานมิติอื่นๆนะคะ ในที่มิติที่มันสูงขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ หากว่าเราทำสมาธิแล้วก็ เปิด เปิด เปิดใจ เปิด ความเชื่อใหม่ๆอะค่ะ เปิดการรับรู้นะคะ เปิด จักระนะคะ พลังงานจักระที่ปรับสมดุลนะคะ ทั้งเจ็ดจักระในตัวเรานะคะ มันก็จะสามารถที่จะเชื่อมต่อกับมิติอื่นๆที่สูงขึ้นนะคะ เชื่อมต่อกับพระผู้สร้าง เชื่อมต่อกับฝ่ายแสงแกแลคติก เชื่อมต่อกับเพลียเดียน เชื่อมต่อกับอาร์คทูเรียนที่อยู่ในมิติที่แปดที่เก้านะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Master Being ต่างๆนะคะ ที่ ทำหน้าที่ในการปรับพลังงานของโลกเรานะตอนนี้นะคะ ก็ มีการส่งพลังงานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะช่วยให้มนุษย์ ที่อยู่ในโลกใบนี้นะคะ โลกที่เราอยู่ในสามมิติกันนี้นะคะ ให้เลื่อนระดับไปเป็นมิติที่ห้าได้นะคะ แต่จริงๆแล้วบางคนที่เตรียมพร้อมแล้วก็ทำสมาธิมา ในระดับหนึ่งที่ ในระยะหนึ่งอะค่ะ เขาก็ได้เลื่อนจิตสำนึกจากมิติที่สามเนี่ยไปมิติที่สี่แล้วก็เตรียมตัวขึ้นมิติที่ห้าหรือบางคนก็คืออยู่ในจิตสำนึกมิติที่ห้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า อาจจะเป็น ทางกายภาพเนี่ยอาจจะเป็นมิติที่สามอยู่ แต่ว่าจิตสำนึกของเขาแล้วก็วิถีชีวิตการดำรงอยู่ ความเป็นจริงส่วนบุคคลนะคะ ความเป็นจริงส่วนตัวของเขา เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นรอบตัวของเขาสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันคือมิติที่ห้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะไม่มีความทุกข์นะคะ ไม่มี อุปสรรค ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีอะไรที่มันทำให้ ดึงเราลงในพลังงานต่ำๆนะคะ แต่ว่าทางกายภาพอาจจะอยู่ในโลกของวัตถุอยู่ ยังต้องใช้เงินอยู่ แต่ว่าในจิตสำนึกเนี่ยก็คืออยู่ที่มิติที่สี่หรือมิติที่ห้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ คนที่ขึ้นสู่มิติที่ห้าหรือว่าอยู่ที่มิติที่สี่เนี่ยคือจะรู้ตัวเองอะค่ะเขาไม่ต้องมาป่าวประกาศให้ใครรับรู้หรอกว่าฉันตื่นรู้แล้วฉันตาที่สามเปิดแล้วนะ ดี เอ็น เอ ฉันเปลี่ยนแล้ว อ่าฉันยกระดับแล้วโครงสร้างกายของฉันเป็นกายเบาแล้วนะจากคาร์บอนมาเป็นคริสตัลอะไรเงี้ย มันไม่จำเป็นต้องมาป่าวประกาศให้คนอื่นรับรู้นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการทำงานภายในทั้งหมดเลยนะคะ หากว่าใครมัวแต่ยุ่งอยู่กับโลกภายนอกยุ่งอยู่กับโลกของวัตถุยุ่งอยู่กับ คนอื่นเข้าไปถึงไหนแล้วคนอื่นเขาเปิดตาที่สามได้แล้วหรือยัง ครูเนี่ยที่ออกมา ให้ความรู้ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นครูเองหรือว่าคนอื่นๆที่ออกมาให้ความรู้เนี่ยไป สังเกตไปสงสัยไปเฝ้าซักถามว่าเปิดตาที่สามหรือยัง ที่มาพูดเนี่ยคือไปถึงขั้นไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือหากว่าเรามัวแต่ไปสนใจเรื่องอื่นสิ่งอื่นนอกตัวนะคะโลกภายนอกนะคะคือสนใจเรื่องอื่นทั้งหมดเลยแต่ว่าเราไม่ใส่ใจหรือว่าเข้าไปสู่ข้างในแล้วก็ไปทำงานนะคะกับกับโลกภายในของเราอ่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะถึงแม้ว่า อ่าคนอื่นอาจจะโหยยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยก็ออกมาให้ความรู้ซะแล้วอย่างเงี้ยหรือว่าเขาไปถึงไหนถึงไหนแล้วแต่เรายังไม่พัฒนาเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำให้ ชีวิตของเราวิถีชีวิตของเราหรือว่า จิตสำนึกของเราหรือว่า พลังงานต่างๆอ่ะมันยกระดับขึ้นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานนะคะการทำงานภายในเนี่ยมันสำคัญมากกว่าการที่เราจะไป ให้ความสนใจหรือว่าโฟกัสในในโลกภายนอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ในตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการ channeling ของ Master Being ต่างๆเลยนะคะฝ่ายแสง Galactic หรือว่าจะเป็นสนันดานะคะจากพระเยซูนะคะหรือว่าเป็น Arcturian นะคะสมาพันธ์ Arcturian Council นะคะที่เป็น มิติที่เก้าหรือว่าเป็น Pleiadian เองนะคะมิติที่แปดที่มา channeling คือหลากหลายมากเลยค่ะแล้วก็ Archangel นะคะ Archangel Michael Archangel Gabriel Archangel Samuel นะคะ Archangel Metatron คือคือ Master Being ต่างๆเลยนะคะคือคือเยอะมากกว่านี้อีกแต่ครูจำชื่อไม่ได้ทั้งหมดนะคะเพราะว่าเขามาช่วยเราทั้งหมดเลยนะคะในในการเลื่อนระดับมิติในครั้งนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ ทุกคนเนี่ย โฟกัสให้ถูกจุดมันเหลือแค่ มันเหลือแค่เราอะค่ะทำงานภายในของตัวเราเท่านั้นณตอนนี้นะคะณเวลานี้นะคะเพราะว่า เรื่องอื่นนอกตัวที่ เขามาช่วยในเรื่องปัจจัยต่างๆที่จะทำให้เราตื่นรู้เนี่ยให้เราเลื่อนระดับเนี่ย เขาทำหมดแล้วนะคะก็คือ ส่งพลังงานทุกอย่างเข้ามาช่วยหมดแล้วนะคะแล้วก็ ในการเปิดประตูมิติ ตอนนี้น่าจะเปิดเกือบ เกือบทุกทางแล้วนะคะในการเปิดประตูมิติเพื่อที่จะรอรับจิตสำนึกของเรารอรับการสั่นสะเทือนที่มันสูงสูงของเรารอรับกายเบาของเรานะคะที่จะเลื่อนมิติไปสู่มิติที่สูงขึ้นหรือว่ามิติที่ห้าขึ้นไปนะคะ ตอนนี้นี่คือ มันเหลือแค่มนุษย์ของเรานี่แหละปัจเจกบุคคลแต่ละบุคคลนะคะว่าจะพัฒนาตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนนะคะเพราะว่าในการที่จะเลื่อนมิตินี้นะคะมันก็จะมี ความช่วยเหลือจากทาง Master Being จริงค่ะจากสหพันธ์แกแล็กติกฝ่ายแสงจริงค่ะจากจักรวาลจากพระผู้สร้างจริงทุกคนมาช่วยหมดทุก Being มาช่วยหมด แต่มันจะต้องทำงานร่วมกันนะคะคือองค์ประกอบหรือว่า สัญญาวิญญาณนะคะคือกฎของจักรวาลสากลนะคะก็คือมันจะต้องเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง being หรือว่า พลังงานเทคโนโลยีนะคะที่อยู่นอกโลกกับ คนที่อยู่ในโลกแล้วก็ปัจเจกบุคคลของแต่ละคนเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมกันนะคะจะต้องทำงานร่วมกันนะคะไม่ใช่มีฟรีวิลตัดสินใจที่จะไปแต่เราเนี่ยไม่ได้ร่วมลงมือทำ เพื่อที่จะ ขัดเกลาจิตใจตัวเองเพื่อที่จะยกระดับตัวเองเพื่อที่จะทำสมาธิ ให้เราเนี่ยเห็นความเป็นจริงเห็นภาพลวงตาแล้วก็ เอาอัตตาเก่า เอาตัวตนเก่าขจัดออกวางออกปล่อยออก โดยที่แบบ เหมือนเหมือนเรารอรอแต่ Master Being หรือว่าเทคโนโลยีนอกโลกมาช่วยอย่างเดียวแล้วหากว่าเราไม่ทำเนี่ย มันจะไม่ ไม่เกิดผลอะไรกับเราอะค่ะคือเราจะไม่ได้พัฒนาหรือว่าไม่ได้เลื่อนระดับ ไม่ได้อ่า ไปมิติที่ห้านะคะเพราะว่ามันจะต้องทำงานร่วมกันนะคะมันจะต้องทำงาน อ่าสอดประสานกันนะคะระหว่างระหว่างผู้ช่วยกับผู้ต้องการให้ช่วยนะคะคือเราจะต้องแบบเหมือน อ่าเป็นหนึ่งเดียวสามัคคีกันร่วมมือกันนะคะช่วยเหลือกันนะคะถึงแม้ว่า อ่าเขาจะมีเทคโนโลยีสูงขนาดไหนแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ลงมือทำด้วยด้วยด้วยจิตสำนึกของเราด้วย ด้วยการปรับพลังงานภายในของของตัวเราเองของแต่ละคนนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะ เลื่อนเลื่อนมิติได้นะคะคือแบบเหมือนกับว่า นั่งรอนอนรอแล้วก็ รอเทคโนโลยีมาช่วยอย่างเดียวโดยที่เราแบบยังทานเนื้อสัตว์ยังใช้ชีวิตแบบออยู่ในตัวตนเก่านะคะยัง ใช้ชีวิตแบบมี mindset หรือว่ามีความเชื่อเก่าๆเดิมๆในเรื่องวัตถุในเรื่องเงินนะคะในเรื่องอ่า ตัวตนเก่าที่ที่เรายังปล่อยวางไม่ได้ หากว่าเราไม่ ไม่ไม่ร่วมมือคือช่วยช่วยเหลือตัวเองที่ที่ขัดเกลา ความเป็นตัวตนของเราอะความความ ความเป็นตัวตนเก่าอัตตาเก่าของเราคือขัดเกลามันออกอะค่ะเอามันทิ้งไปอะหากว่าเราไม่ทำในสิ่งนี้นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะเลื่อนมิติไปได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกฎจักรวาลสากลนะคะคือมันต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ เป็นหนึ่งเดียวกันคือไปด้วยกันนะคะทำงานร่วมกันนะคะมันถึงจะสามารถ ประสบความสำเร็จคอมพลีทผลลัพธ์ออกมามันก็จะเหมือนกับ ทุกคนก็ได้เลื่อนมิตินะคะแต่หากว่าใครไม่ทำใครไม่เชื่อใครไม่สนใจมันก็ไม่สามารถที่จะ เลื่อนได้มันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ใน วงโคจรหรือว่าอยู่ในระดับการสั่นสะเทือนความถี่ ของคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ได้ค่ะก็จะ ถูกคัดแยกนะคะจำกัดออกอ่ากำจัดออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็สิ่งเหล่านี้มันสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับณตอนนี้ที่ครูไม่ได้ออกมาทำคลิปนานมากๆแต่ว่าครูก็แชร์บทความนะคะใน Facebook แล้วก็ยังฝึกตัวเองทุกๆวันนะคะรับข้อมูลข่าวสารแล้วก็มาปรับนะคะที่ทาง Master Being ต่างดาว Galactic ไฟแสงค่ะที่เขาส่งข้อความอะไรมาเนี่ยแล้วก็เอามาปรับภายในของเรานะคะคือต้องขัดเกลาตัวตนเก่านะคะแล้วก็ ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะเพื่อที่ คือคนที่ คนที่กินจิตสำนึกของคนอื่นคนที่กินจิตสำนึกของของสิ่งอื่นนะคะเพราะว่าสัตว์มันมีจิตสำนึกใช่ไหมคะ คือหากว่า สิ่งมีชีวิตอะ เหมือนไปกินจิตสำนึกของของสิ่งอื่นนะคะมันก็ไม่ ไม่เป็นไปตามกฎของของจักรจักรวาลสากลอะที่จะ เลื่อนมิติขึ้นไปอยู่ในมิติที่ห้าที่จะไป ไปดำรงอยู่นะคะไปดำรงอยู่ในการสั่นสะเทือนที่มีการสั่นสะเทือนสูงๆแบบนั้นนะคะมัน มันมันไม่ใช่นะคะคือคือมันไม่ มันไม่เป็นไปตามกฎจักรวาลสากลเพราะว่าอ่า being ที่อยู่ในระดับการสั่นสะเทือนระดับมิติที่ห้าขึ้นไปเนี่ย เขาจะไม่ไม่ทำร้ายกันนะคะเขาจะไม่เหมือนไปกินจิตสำนึกของของคนอื่นนะคะคือไป ไปกินเลือดกินเนื้อกิน อ่า ร่างกายของของสิ่งมีชีวิตที่มีจิตสำนึกอื่นนะคะมันมันมันเหมือนไม่ให้เกียรติมันเหมือนไม่ให้ความเคารพ มันเหมือน ลักษณะเดียวกันก็คือเหมือนเหมือนมนุษย์กินกันเองอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือร่างกายไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เนี่ยมันก็จะเป็นร่างกายทางชีวภาพใช่ไหมคะแต่ว่าตัวตนที่แท้จริงจริงๆเนี่ยไม่ว่าคนหรือสัตว์เนี่ยมันคือแอตมาซึ่งแอตมาเนี่ยมันเป็นพลังงานซึ่งสัตว์ก็เคยเป็นคนมาก่อนนะคะคนก็เคยเป็นสัตว์มาก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพซึ่งกันและกันในลักษณะประมาณนี้นะคะสำหรับ เรื่องอ่า การเลิกทานเนื้อสัตว์นะคะมันมันมันถึงสำคัญนะคะก็ครูก็เหมือนได้ ได้ ข้อความที่ทาง channeling ต่างๆนะคะที่ที่เขาส่งลงมาเนี่ย เราก็ไปอ่านมาจากหลายๆที่ฟังมาจากหลายๆที่อย่างเงี้ย มันก็จะตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำ <laughs> ทุกๆข้อความที่สำคัญสำคัญนะคะว่าในเรื่องของการงดทานเนื้อสัตว์เนี่ยมันมันจำเป็นจริงๆมันสำคัญจริงๆนะคะเพราะ บางครั้งเนาะเราก็คิดแค่ว่ามันมันมันไม่น่าจะต้องสำคัญอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าพอเราเหมือนศึกษาเข้าไปอีกเข้าไปอีกลึกเข้าไปอีกอะไรเงี้ยมันก็สำคัญจริงๆจริงๆนะคะหรือว่า หากว่าใครแบบว่าสุดๆจริงๆนะคะก็ อันนี้ครูแค่แนะนำนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าก็คือให้แบบเหมือน ขอบคุณนะคะเหมือนเหมือนกับศาสนาคริสต์ที่เขาขอบคุณอาหารก่อนที่เขาจะรับประทานแต่ละมื้ออะไรอย่างเงี้ย เราก็ขอบคุณ อ่าขอบคุณ ข้าวปลาอาหารที่เราทำจากเนื้อสัตว์อะค่ะก็คือขอบคุณแล้วก็ เอ่อไม่รู้นะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะสำหรับคนที่แบบ ไม่ได้จริงๆนะคะแต่คนที่สามารถเลิกทานเนื้อสัตว์ได้เลยเนี่ยก็จะไปเร็วนะคะแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยจิตจิตสำนึกของของคนที่เขาเลื่อนมิติไปที่มิติที่ห้าเนี่ยเขาก็ได้ไปกันเยอะแล้วนะคะก็จากอ่า ข่าวสารต่างๆนะคะที่ที่ดูมานะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ เราก็ยังไม่ได้ไปใน ในอ่ากายภาพนะคะในในโลกของของความเป็นจริงส่วนตัวที่เรามองเห็นด้วยตาเนื้อ ยังไม่ได้ไปนะคะแต่ในส่วนของกายเบานะคะที่ไปตอนทำสมาธิหรือว่าไปตอนที่เรานอนหลับไปแล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็หลายๆคนน่าจะได้ประสบการณ์แล้วเนาะก็เห็นแบบติดตามกันมานานแล้วทุกคนก็ จริงจังนะคะครูดีใจมากๆเลยสำหรับคนที่มาติดตามนะคะแล้วก็จริงจังกับการฝึก แล้วก็ ข้อความที่ถ่ายทอดไปเนี่ยคือ รับได้แปลข่าวสารได้ถูกต้องแล้วก็ใส่ใจในการที่จะฝึกตัวเองนะคะก็น่าจะได้ ประสบการณ์ในการขึ้นยานนะคะ ก็คือร่างกายเบาของเรานะคะ ก็คือจะเหมือนลอยออกจากร่างเลย แต่เราเนี่ย หันกลับมาก็จะมองเห็นตัวเรานะคะ ที่ที่ยังนอนอยู่ ที่ยังทำสมาธิหรืออยู่หรือว่าหลับอยู่อย่างเงี้ย ก็จะเห็นตัวเรานะคะ โดยที่เหมือนจิตสำนึกของเราเนี่ยก็คือจะจะมีสติรับรู้อะค่ะว่าเราทำอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็ ตอนที่เรา อ่าออกจากสมาธิหรือว่าตื่นนอนเนี่ยเราก็จะจำได้เลยนะคะว่าเราไปขึ้นยานมานะคะ เราไปอ่า อวกาศไปท่องอวกาศมา แล้วก็ อ่า Master Being ต่างๆนะคะ ฝ่ายแสง Galactic ต่างๆ ที่มา แนะนำนะคะว่าการที่จะขึ้นยานเนี่ยก็คือเราจะต้องทำสภาทำสมาสมาธิแล้วก็จะมีสภาวะยังไงที่จะ อ่าเป็นคลื่นความถี่ระดับสูงนะคะ เพื่อที่จะ เหมือนตอนที่ที่เขาแบบ Mass Ascension อะคือคือเหมือนกับว่า ขึ้นไปพร้อมกันทุกคนที่ที่ที่เปลี่ยนทางกายภาพอะเปลี่ยนโลกทางกายภาพอะเราจะได้จำได้ เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องแบบทำสมาธิแล้วสภาวะมันจะไปถึงตรงจุดไหน แล้วมันจะสามารถที่จะ เหมือนแยกกาย กายเบากับ กับกายหนาแน่นคาร์บอนเนี้ยออกจากกันได้นะคะ แล้วก็ ไปด้วยด้วยการมีสติอะค่ะ ด้วยการ มีเหมือนจิตสำนึกเราไปด้วย แล้วเราเรารู้หมดเลยว่าเราเราจะต้องไปตรงไหนทำยังไงแบบไหนบ้าง แล้วก็ ยานเนี่ยมันมันมี ลำเล็กลำใหญ่ยังไงบ้างนะคะ ยานบางยานก็จะเป็นแบบยานเหมือน เหมือนอ่าบอลลูนที่มันเป็นโปร่งใสนะคะโปร่ง มันมันใสอ่ะมัน เหมือนกับวาร์ปขึ้นไปแล้วก็สามารถมองเห็นสามร้อยหกสิบองศานะคะคือสามารถมองเห็นอวกาศได้เลยแต่คือเราเหมือนอยู่กับ ลูกโป่งลูกโป่งฟองอากาศอะค่ะที่มันเป็นเหมือนบอลลูนอะไรเงี้ยยานลักษณะอย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนกันแล้วก็เป็นยานใหญ่นะคะยานที่มีห้องพักนะคะของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยก็ เหมือน <laughs> เหมือนได้ไปทัวร์เหมือนได้ไปแบบเรียนรู้ก่อนว่ามันมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนก็น่าจะได้อ่า ได้ประสบการณ์แล้วเนาะก็มากน้อยก็แตกต่างกันไปตามตามระดับการสั่นสะเทือนของเรานะคะแต่ว่า หากว่าใครที่ยังไม่เคยสัมผัสก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะไม่ต้องน้อยใจนะคะ อย่าหยุดแค่นั้นเองนะคะคืออย่าหยุดสั่นสะเทือนในในในอ่า ความถี่ระดับสูงๆนะคะให้ให้เราเนี่ยสั่นสะเทือนต่อไปให้เรารักษา อ่า vibration นะคะจิตสำนึกที่สูงต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าหากว่าเรายังคง คงมีความสั่นสะเทือนในระดับสูงแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยมีประสบการณ์ในการขึ้นยานหรืออะไรใดๆก็ตามแต่หากว่าเรามีการสั่นสะเทือนที่สูงและณวันนั้นนะคะวันที่แบบได้ นั่นแหละค่ะ Big Event หากว่ามันมาถึงเนี่ย คือเราก็สามารถที่จะ อยู่ในคลื่นการสั่นสะเทือนในระดับเดียวกันกับ Master Being หรือว่า คลื่นการสั่นสะเทือนที่เป็น ที่เป็นการสั่นสะเทือนในมิติที่ห้าหรือว่าสูงขึ้นไปได้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะไปอยู่ในกลุ่มของการสั่นสะเทือนที่สูงนะคะเราก็จะ ได้ได้เลื่อนมิติไปอยู่ใน มิติตามการสั่นสะเทือนของของพลังงานของเราอะค่ะ หากว่าใครมีการสั่นสะเทือนที่ต่ำก็จะได้อยู่ในมิติ ในระดับการสั่นสะเทือนของเราอะค่ะอันนี้ก็คือ make sense เนาะมันมันมันยุติธรรมมากๆเลยนะคะสำหรับ ในในเรื่องนี้คือแบบว่ามันมันง่ายมากๆสำหรับการเข้าใจแต่ว่ามันก็ ยากพอสมควรสำหรับการที่จะ คงสภาวะการสั่นสะเทือนสูงๆเพราะว่ามันจะต้องเจอกับสภาพแวดล้อมนะคะที่ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นชุมชนเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังใช้ชีวิตอยู่อยู่ในสังคมอยู่ในชุมชนอยู่ อยู่ในครอบครัวอยู่มันก็จะทำให้ มันยากอะค่ะในการที่จะคงสภาวะ คลื่นความถี่สูงๆสิ่งเดียวที่ทำได้นะคะก็คือ ให้เราแบบ เหมือนรู้ลงปัจจุบันเลยนะคะถึงแม้ว่าเราจะหงุดหงิด โมโห อาจจะ เผลอนะคะที่ดึงตัวเองลงในการสั่นสะเทือนต่ำๆโมโหโกรธพูดจาไม่ดี อ่าเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้เรารู้ทันแล้วก็ ให้เราขอบคุณในสถานการณ์นั้นๆที่มันเกิดขึ้น ในทุกขณะที่เรามีสติปุ๊บเราขอบคุณเลยนะคะขอบคุณที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขอบคุณที่มีครอบครัวแบบนี้ขอบคุณที่มีเพื่อนแบบนี้ขอบคุณที่เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นขอบคุณประสบการณ์เหล่านี้ขอบคุณบุคคลเหล่านี้ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นการขอบคุณนะคะมันจะช่วยให้จิตสำนึกของเราอะค่ะ vibration การสั่นสะเทือนของเราเนี่ย มันจะปรับได้อย่างรวดเร็วนะคะครูใช้ประจำเลยเพราะว่าครูเองก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับสังคมอยู่กับครอบครัวอยู่กับ โลกมิติที่สามนะคะที่เรายังต้องอ่าไป ซื้อของไปพูดคุยไปติดต่อประสานงานหรือว่าในครอบครัวในชุมชนนะคะมันก็เลยจะต้องเจอเหตุการณ์กับบุคคลที่ยังมีการสั่นสะเทือนที่อยู่ในระดับมิติที่สามหากว่ามันมีการกระทบกระทั่งกันกับอารมณ์ของเรานะคะเราก็แค่ขอบคุณนะคะรีบขอบคุณมันจะได้ปรับสภาพนะคะปรับคลื่นพลังงานของเราเนี่ยให้มันมาอยู่ในมาตรฐานการสั่นสะเทือนของเราที่เราฝึกกันมานะคะแล้วก็อย่าลืมในการทำสมาธิทุกวันหากใครแบบทำได้ก็เช้าเย็นหรือเช้ากลางวันเย็นคือทำให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่าหนึ่งวันเนี่ยควรจะต้องทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะห้ามขาดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขาดในการทำสมาธิสมมุติว่าเราทำมาแบบ เป็นปีแล้วหรือว่า สามสี่ เดือน แต่ว่าคนที่ทำนานๆเขาไม่ขาดหรอก เพราะว่าถ้าเขาไม่ทำสมาธิเขาจะนอนไม่ได้หลับไม่ได้หรือว่า เหมือนกับไม่ได้อาบน้ำแล้วนอนไม่ได้เหมือนไม่ได้กินข้าวแล้วคือต้องกินอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้นั่งสมาธิแล้วต้องทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนทำมานานแล้วนะคะแต่ถ้าคนเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มทำเนี่ยคือจะต้องนะคะจะต้องมีวินัยในการที่จะต้องเซตตัวเองเลยว่าหากว่าวันนี้ยังไม่ได้นั่งสมาธิเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะ นอนหลับไปได้อย่างเงี้ยก็ให้ให้ฝึกตัวเองนะคะเพราะมันสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับ การทำสมาธินะคะเพื่อที่จะปรับจูนพลังงานแล้วก็การทำสมาธิเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือการปรับจูนพลังงานจักระนะคะจักระทั้งเจ็ดของเราแล้วก็เปิดกุลกุณฑลินีนะคะที่เป็น พลังงานขดเหมือนลักษณะเหมือนงูนะคะที่จะต้องเลื้อยผ่านจุดจักระต่างๆนะคะเป็นการเปิด เปิดการใช้งานพลังงานจักระทั้งหมดให้ให้ให้พลังงานในร่างกายของเราสมดุลนะคะสิ่งนี้เป็นหลักๆนะคะเป็นเป็นสิ่งหลักๆเลยที่เราต้องทำแต่ว่าองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายนะคะก็ ก็ต้องฝึกตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะก็คืออย่าไปยึดอัตตาตัวตนเก่านะคะให้เราอยู่ในปัจจุบันขณะให้เราใช้ชีวิตอยู่ใน อยู่ใน เวลาณปัจจุบันนะคะอย่าไปกังวลอนาคตให้มากแบบ กลัวว่าพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรกินกลัวว่าสิ้นเดือนนี้จะไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านค่ารถอะไรเงี้ยคืออย่าไปกังวลให้มันมากนะคะคือให้ ให้เราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วก็ทำปัจจุบันขณะนี้นะให้มันมีคุณค่าให้มันมีความสุขคือรักษาการสั่นสะเทือน ความสุขของเราอะค่ะคือที่ไม่ทำให้เราเครียดไม่ทำให้เราวิตกกังวลน่ะนั่นน่ะคือเป็นการรักษาสภาวะของของปัจจุบันขณะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าสิ้นเดือนเดี๋ยวมันจะมีอะไรเข้ามาเองนะคะเพราะว่าหากว่าเราไม่อยู่กับปัจจุบันขณะนะคะอันนี้ก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะคะ มันก็จะไปดึงพลังงานความกังวล ในอนาคตแล้วก็ไปยึดติดอดีต ที่เราทำไม่ดีสมมุติเมื่อวานนี้ ด่าลูกตีลูกหรือว่าเมื่อวานนี้เราไป เครียดกังวลกับเรื่องอะไรแล้วก็ไปยึดติดกับสถานการณ์นั้นแล้วก็อยู่ในอยู่ในอดีตอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะคือต้องฝึกเลยนะคะว่าอ่ะปัจจุบันนี้นะพอมีสติปุ๊บปัจจุบันเนี้ย เรา เรามีความเครียดไหมนะคะเรายิ้มได้ไหมหัวหัวสมองเราโล่งไหมอย่างเงี้ยเราจะรู้ตัวของเราเองอะค่ะ หากว่าเรามีความเครียดหรือว่าพลังงานเราต่ำปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องปรับสภาพเลยว่าอาอาจจะ move นะคะ คือออกจากตรงนั้น ออกจากตรงนั้นไปไปอยู่ในสถานที่อื่น ไปไปเดินเล่นสวนหรือว่าไปทำอย่างอื่น คือปรับสภาพให้ให้ปัจจุบันขณะค่ะ หัวสมองโล่ง แล้วก็สามารถที่จะเหมือนมันมีความสุขได้ในขณะนั้นนะคะ สิ่งเหล่านี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็ครูก็ขอฝากไว้สำหรับคนที่ปรับพลังงานณตอนนี้ เพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าภายนอกปัจจัยอื่นๆนะคะ ไม่คือเขาทำให้หมดแล้วนะคะ ตอนนี้คืออยู่ในช่วงจังหวะเฟสเวลาที่เราจะต้องทำงานภายในเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็รอรอว่าเมื่อไหร่ที่มันจะมีการเลื่อนระดับแบบทางกายภาพที่แบบเหมือนโลกเราเราเลื่อนทุกคนไปอีกมิติหนึ่งพร้อมกันที่แยกมิติที่สามกับมิติที่ห้าชัดเจนนะคะ คือณตอนนี้เราอยู่ในระหว่างก้ำกึ่งสองมิติอยู่นะคะ คือนั่นแหละมันเป็นมันเป็นเวลาที่เราแค่ต้องทำงานภายในนะคะ คือทาง Master Being ต่างดาวต่างๆนะคะ ก็ก็รอให้เราทำงานภายในของเราอยู่นะคะ จังหวะนี้ก็คือเป็นช่วงที่เราจะต้องเข้าสู่ภายใน แล้วก็ทำสมาธิทำงานภายในนะคะ ซึ่งตัวครูเองก็ต้องปรับตัวเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ทันเวลาในในการที่จะเลื่อนมิติไปกับทุกๆคนนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับทุกคนก็ไปอัปเดตข่าวสารที่ครูแชร์เป็นข้อความค่ะที่ Facebook ได้นะคะ แล้วก็กดติดตามในทุกสื่อโซเชียลนะคะ แล้วก็หากใครสนใจในการเรียนคอร์สออนไลน์ก็แอดไลน์ไปที่ แอทไซน์ ครูเอลิน่า เค อาร์ ยู อี แอล ไอ เอ็น เอ นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นเหมือนช่วยให้คนอื่นเขาได้ตื่นรู้ด้วยนะคะ คือช่วยๆกันนะคะ คือครูออกมาช่วยอย่างเงี้ยแล้วทุกคนช่วยๆกันแชร์ช่วยๆกันแบบบอกต่อข่าว เขาจะรับฟังไม่รับฟังเรื่องของเขานะคะ มันเป็นฟรีวิวของเขา แต่หน้าที่ของเราก็คือเรารู้แล้วเราก็หวังดีที่จะแชร์ออกไปแค่นั้นเองจบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดกังวลอะไรมากมายอีกนะคะ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝึกตัวเองทุกๆวันด้วยนะคะ แล้วก็มาพบกันในวิดีโอต่อไปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ